พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับแล้วก็ท่านเลขาธิการพรรค ท่าน เอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับให้มาชี้แจง กับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า ก็ได้มีข่าว ของพรรครวมไทยสร้างชาติออกมาในหลายด้าน ในหลายแง่มุมนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความสับสน นะครับกับพี่น้องประชาชน ผมเองในฐานะ โฆษกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้รับมอบหมายอย่างที่ได้เรียนครับว่าจากท่านผู้บริหารของพรรคนะครับให้มาชี้แจงนะครับเรื่องสำคัญนะครับที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามมาตลอดทั้งวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการที่พรรค รวมไทยสร้างชาติ ได้มีการพูดคุย ในการ เข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ขออนุญาต เป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้ชี้แจง กับพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าวันนี้นะครับคณะเจรจา ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้มีการพูดคุย กับคณะเจรจานะครับของพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับได้มีการพูดคุยกัน นะครับอย่างเป็นทางการ ซึ่งที่ผ่านมานะครับทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้มีการ เรียนไปยัง พี่น้องสื่อมวลชนครับว่าการที่จะร่วมรัฐบาลนั้นก็จะต้องมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้คณะเจรจา ของทั้งสองพรรคได้มีการพูดคุยกันนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เห็นพ้องร่วมกันนะครับในการที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับจะได้เข้าร่วม รัฐบาลนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนนะครับต่อไปด้วยนะครับซึ่ง จุดยืนของพรรคที่สำคัญนะครับที่อยากจะเรียน พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็คือจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติคือการที่เราจะไม่ร่วมงาน กับพรรคการเมืองที่มีนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้ยืนยันครับว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีพรรคการเมืองดังกล่าวนะครับที่มีนโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 นะครับและที่สำคัญนะครับเราเองนะครับก็มีความต้องการที่จะให้ประเทศชาตินั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงมีความชัดเจนครับว่า พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทาง พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2ครับ มีประเด็นที่สื่อบางสำนักนั้นได้เสนอข่าวว่า ได้มีการเจรจาในเรื่องของกระทรวงพลังงาน หรือกระทรวงต่างๆนะครับก็ขอยืนยันครับว่าขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวด้วยครับว่า ไม่ได้มีการเจรจา ในการที่จะต่อรองกระทรวงใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เนี่ยได้มีการตกลงในหลักการ ในการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทางพรรคเพื่อไทยนี่คือสิ่งที่จะมาชี้แจง กับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับส่วนเรื่องของการต่อรองกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงใดๆก็แล้วแต่นะครับวันนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดคุยนะครับเรามีการพูดคุยในหลักการในเบื้องต้นเราก็เลยวันนี้เลยขออนุญาตได้เป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติในการ ชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันให้กับทุกท่านได้รับทราบครับ